เกียรติคุณแต้วหน่อยนะฮะ
อันนี้แพงไปเลยอ่ะ
คุณป๊อปคะ คุณป๊อปให้ 10,000เหรอฮะ
อุ้ยขอบคุณค่ะ
ป๊อปเธอเสียหน้าไม่ได้เธอต้องให้ 10,000 <laughs> How much how much คุณร้อย ฮะป๊อปเกรทครั้งที่สอง ดีใจที่ป๊อปเกรทเสียตาป๊อปเกรทครั้งที่สาม โอ๊ยดีใจอ่ะ โอ๊ยเป็นพระเอกฉันก็ดีใจบุญด้วยอ่ะ
หล่อมาก
เออ นี่ ปรบมือให้คุณป๊อปคุณเกรซครับผม ป๊อปเต็มใจยิ้มยิ้ม โอ๊ย admit ก่อนนะ เห็นไหมดีจังเลยอ่ะ เรารับเงินสดนะคะเดี๋ยวไปกด ATM มาเลยนะคะไม่มีการบัตรเครดิต <laughs> ไม่เป็นไรบัตรเครดิตมีที่รูดค่ะ <laughs> เดี๋ยวให้รูดปืนรูดปืน แบ่งคนละหมอน